ชู โว้ย ไหนไหนโอ้โห ตัวยาวมากเลยไส้เดือนอะ หาข้าไม่เจอหรอก ข้าจะกระโดดลงไปในน้ำให้หมดเลยไปพวกเราโดดลงน้ำกันเลยไป ไซเรนเฮดตัวม่วง โอ้ย มีตัวอื่นด้วยโอเคโอเคเอามาไว้ตรงนี้เฮ้ยพอเจอตัวอะไรมา ไหนไหนไหนเฮ้ย จิ้งหรีดเอาไปแล้ว ทำอะไรอยู่ครับผม
ทักทักน้ำให้ออกมา
อ๋อเมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมเนี่ยน้ำท่วมบ้านคุณยายเหรอ
นะครับ
โอเคแล้วนี่เจ้าเปาทำอะไรอยู่ครับ
ทักกู
ทากอยู่โอ้โห ที่ทากขึ้นมาเยอะเลยเหรอ ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วยเปาตรงนี้ตรงนี้เออตรงนั้นน้ำมันติดเห็นไหมเนี่ย
Okay.
เนี่ยมีใบไม้ขวางอยู่ครับ การเลยครับเจ้าเปาครับ อ๋อตอนนี้เจ้าเปาครับก็ ลอกคลองใช่ไหมครับ โอ้โห โหดูดิที่เจ้าเปาขุดขึ้นไปเยอะมากเลยเนี่ย โอ้นี่ขมักเขม้นมาก
Yes.
หุย อ๋อดูดิ น้ำไหลแรงมากเลยดิดูตรงนี้ดิ โอ้ย โอ้ตอนนี้ไปแล้วครับ เขาให้มาช่วยคุณตา นี่ก็เดินลุยน้ำสบายใจไปเลย ไปแล้วครับเจ้าเปาครับ
น้ำเยอะมาก
โอ้ยตรงนี้ลึกมากเลยอะ ตรงนี้น้ำลึกมากเลยอะ
Yes.
อืมเฮ้ยเปาดูตรงที่ตาดิ ตาทำเคลื่อนนะเปาไปดูดิไปดูกัน <laughs> เคยของตา โอ้ยไหมตาวิทน้ำมาแล้วก็ให้มันมาฝั่งนี้ไง เยอะเลย
Yes.
เฮ้ยเปาเปา เอายังไง พอเจออะไรนู่นในน้ำเนี่ย นี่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 ตัวสีชมพู
Yes.
มันลงไปในน้ำได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอาเอามันตั้งไว้ตรงนี้นะโอเค
Okay.
นี่เราได้ไซเรนเฮดมาหนึ่งตัวเฮ้ยเจออีก เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมลองเดินไปดูดิ ว่ามีไซเรนเฮดตัวอื่นอีกปะ
Okay.
เฮ้ยตอนนี้เราได้มาสองตัวเฉยเลยอะ
Yes.
มันมาอยู่ในร่องน้ำได้ไงเนี่ย เออ นู่นนู่นนู่นทางนู้นพ่อเห็นอะไรแดงๆอะเปาไปดูดิ มีไหม มีไหม เอ้า ไอตัวตกกระจายมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย มีไหมล่ะไปดูดิ ในร่องน้ำมันน่าจะมีไซเรนเฮดอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยพอเจออีกแล้วนี่นี่เฮ้ยพอเจอตัวอะไรอะ เอ้ยการ์ตูนแคทแล้วตัวนั้นอีกตัวหนึ่งตัวอะไรครับ ไซเรนเฮดไหนพ่อดูนี่ พ่อขอดูหน่อยโอ้ การ์ตูนแคทกับไซเรนเฮดเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เฮ้ยไซเรนเฮดตัวม่วง โอ้ย มีตัวอื่นด้วยโอเคโอเคเอามาไว้ตรงนี้ โอ้โหดูดิ
Okay.
โอ้ยขี้
ไซเรนเฮดมันมาอยู่ในร่องน้ำเราเยอะไปหมดเลย อะไรอะอะไรอะ อุ้ยก้อนหิน
ยังยังยัง
โอเคโอเคอุ้ยดูดิดูดิเนี่ยเราได้ไซเรนเฮดมาเยอะเลยอะ มีอีกไหมมีอีกไหม เอ้าเจออีกแล้ว <laughs> นี่ช้อนไซเรนเฮดเหมือนช้อนปลาเลยเนี่ย นี่ไปดูดิเมื่อกี้พ่อเห็นมันดำน้ำไปลึกๆอะ เนี่ยที่ตกตกมามีไหม เฮ้ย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 เจออีกแล้วเจออีกแล้วไหนไหนไหน ไซเรนเฮดอะไรหยิบให้พ่อหน่อยหยิบให้พ่อหน่อย โอ้ยไซเรนเฮดหัวทีวีเปาในน้ำนี่มันจะมีอีกไหมเนี่ย ลองไปค้นเฮ้ยแป๊บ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  ไซเรนเฮดหัวนาฬิกา โอ้ ดูไซเรนเฮดที่เราเจอมาดิ เนี่ย อุ้ยเปาเยอะแล้ว ไซเรนเฮดมันถูกดูดลงไปในนี้แล้วมั้งเนี่ย
เอาฉันให้พยอบดึง
โอ้ยเจอแล้วจมไปแล้วโอ้
จำไม่จริงไหม
ไซเรนเฮดจมไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โหเปื้อนหมดเลยเนี่ยไซเรนเฮดไปล้างน้ำก่อนดิ เอาไปล้างน้ำด้วยดูดิ แต่ละตัวโอ้โหเลอะเทอะไปหมดเลยเดี๋ยวพ่อช่วยเอาไปสองตัวนะ โอเคครับตอนนี้ไซเรนเฮดทุกตัวครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะล้างครับ เฮ้ยเปาเจอตัวอะไรมา ไหนไหนไหนเฮ้ย จิ้งหรีดเอาไปแล้วอุ้ย ตัวดำเมี่ยมเลย เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นจิ้งหรีดนะครับ <laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนี ตอนนี้เจ้าเปาครับไล่จับจิ้งหรีดอยู่ครับ <laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจะได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไหนมาให้เพื่อนๆดู อุ้ยเราเจอจิ้งหรีด
ต้องพายอยู่ในน้ำ
โอเคเดี๋ยวปล่อยมันไปนะ
Okay.
ไปเลยกลับไปหาแม่ได้เลย มันไม่อยู่ในน้ำหรอกลูกมันอยู่บนบกครับ
โอเคก็แชร์ต้องมาใส่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปไปแล้วครับนะครับอย่าลืมฝากกดติดตาม
ไทโย
โอ้ เอาพอตกลงไปในนี้แล้ว เนี่ย
เราจะมาจะจะทำหาไส้เดือนครับ
อ๋อมาหาไส้เดือนเหรอครับนี่
Okay.
หาไส้เดือนตรงไหนอยู่ครับ
ตรงนี้ครับ
ได้ไหมได้บ้างยังครับได้ไส้เดือนบ้างยัง
ไอเนี่ยเดี๋ยวมีได้เดือน
เอ้าเหรอทีนี้มีเหรออุ้ย เยอะแยะเลยเจ้าบ่าวจะเอาไส้เดือนไปทำอะไรครับลูก
เอาเอาไปปล่อยตรงอื่น
เอาไปปล่อยตรงอื่นเหรออ๋อ
เอาไปปล่อยเอาไปให้ปลาปลากินเอาไปเกี่ยวเบ็ด
อ๋อเอาไปตกปลาเหรอครับ
Yes.
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเปล่าเนี่ย นี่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 โอ้โห ได้แล้วครับโอ้ไหนไหนไหนแบมือให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ครับไส้เดือนครับเพื่อนๆครับ
มือมือมือก็เปื้อน
มือก็เปื้อนเลยโอ้โหโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปากับคุณตาไปหาต่อครับเดี๋ยวหลังจากขุดไส้เดือนเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปทำอะไรต่อ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวเบ็ดให้ปลารอ
Yes.
ดูซิว่าเจ้าเปาจะเจออีกไหมโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเปา ตัวยาวไหมตัวยาวไหมโอ้ยตัวยาวมากเลยไหนไหนไหนพ่อดูดิ โอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว ไหนไหนโอ้โห ตัวยาวมากเลยไส้เดือนน่ะ นี่ไส้เดือนของเจ้าเปาครับ
เอาไปที่
สองตัวเลย โอ้ยเจ้าเปาไส้เดือนมันจะหนีแล้ว
ไส้เดือน
ไส้เดือนมันจะหนีแล้วจะจะหนีแล้วเฮ้ยเร็ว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 
ต้องต้องกำมือ
อ๋อต้องจับมือไว้อย่างงี้อ๋อ
Okay.
โอ้มันถึงจะไม่หนีใช่ไหมครับโอ้ยกระดึบกระดึบกระดึบใหญ่เลยเดี๋ยวพอไปใส่กล่องเปล่าไว้นะ
Okay.
เอ๊ะใส่กล่องไว้นี่นะครับ โอ้ ว้า อุ้ย เฉาะแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาครับกำลังแซะแซะแซะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Okay.
หนึ่งตัวครับนี่เอามาวางนี้ก่อนเอามาวางไว้ตรงนี้ หนึ่งตัวครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเจ้าเปาเฉาะอีกครับเฮ้ยนี่นี่นี่เปานี่แล้วก้อนนั้นก้อนนั้นโอเค เฉาะมาเลยเอาออกมาเลย โอ้ยมาแล้วโอ้ย ได้อีกแล้วครับเฮ้ยดูป้องมันกำลังคลายตัวแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ไส้เดือนกำลังคลายตัวแล้วครับ แล้วก็มีเพื่อนมาอีกหนึ่งตัวโอ
Okay.
้ โอ้ย อันนี้เฉาะแล้วครับอืมได้ไหมครับเจ้าเปาครับ โอ้มาแล้ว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  นี่ครับเจ้าเปาได้ไส้เดือนมาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยเยอะเลย
เป็นวงกลมตัวเนี้ยเป็นวงกลม
อ๋อเออจริงด้วยตัวนี้เป็นวงกลมเลยโอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าเปาหาไส้เดือนกับคุณตาไปก่อนนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตกปลากัน อ่ะอ่ะอ่ะเจ้าเปา หาข้าไม่เจอหรอก ข้าจะกระโดดลงไปในน้ำให้หมดเลยไปพวกเราโดดลงน้ำกันเลยไป จะไปทำอะไรกัน
จะไปไปตกปลา
อ่าไปตกปลาครับโอเคนี่คุณแม่ดูดิ อุ้ย ทุ่งนาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเอาละครับตอนนี้คุณตาได้โยนเบ็ดลงไปแล้วจะมีปลามากินเราไหม ปลามากินของเราไหมเนี่ย
กินไหม
อุ้ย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  คุณตาได้ไหมเนี่ยได้ปลาไหม ได้ไหมแปว ไม่ได้เลย อันนี้ สองคนครับเจ้าเปากับคุณตาครับ ได้ปลาสักตัวหรือยังครับ
ยังครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
มีมีตาบินเดินอยู่นู้นครับเนี่ย
ไหนไหนโอ้เจ้าวินอยู่ในทุ่งนาแล้วนะ อันนี้มันเคยเป็นทุ่งนามาก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าทำไมตอนนี้มันกลายเป็นบ่อน้ำไปแล้ววะ
ก็มันเป็นบ่อน้ำไง
หรอลึกไหม โอ้ดูดิ น้ำเต็มไปหมดเลยอะ เปาจะได้ปลาหรือเปล่า คิดคิดว่าจะได้ปลาไหม
จะได้ปะ
หรอโอเคไปดู เฮ้ยเปาดูดิ นี่คืออะไรเนี่ยสีชมพูชมพูนี่ อ๋อหอยเชอรี่เหรอ จับได้จับได้ไหนหยิบมาให้คุณแม่ดูดิ นี่คุณแม่ นี่คืออะไรครับ
หอยเชอรี่ครับ
โอ้ยหล่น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  คุณแม่ถ่ายรูปไว้ด้วยสีชมพูเลย สวยมาก เฮ้ยแล้วเปาโยนลงไปในน้ำทำไมเล่า มันไม่กินหรอก นี่ไงหอยเชอรี่เพียบเลยครับดูเต็มไปหมดเลย
Wow.
เอาไป ดูมือเปาดิคุณแม่ ว้ายมือเปาเปื้อนหอยเชอรี่ไปล้างน้ำล้างน้ำตรงนี้ มาดูดิ สวยมากเลยอะ มันคืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหยิบขึ้นมาให้เปาดูเออระวังตกระวังตก นี่ดูดิ ไม่รู้จอกเหรอ อ่าใช่ดูดิเนี่ยมันเหมือนเป็นจอกน้ำเลยเนี่ยเห็นไหม
Wow.
เดี๋ยวพ่อหยิบให้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อันนี้เออเปาดูนี้ นี่เปาให้เพื่อนๆดูดิบรรยากาศดีไหมดูดิ อืมสวยไหม สวยมาก
Yes.
เฮ้ยเปาเพราะว่าอันนี้มันต้องได้ปลาแน่เลยเอาเปาสาวขึ้นมาเร็ว
Okay.
เร็ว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  เพราะว่ามันเหมือนจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยแดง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 
Huh?
แม่ดูได้อะไรมา ได้ไซเรนเฮดมาด้วย
Wow.
ไซเรนเฮดอยู่กับไส้เดือนเลยอ่ะ โอ้ เออไม่ได้ปลาแต่ว่าเราได้ไซเรนเฮดมา โอ้แสดงว่ามันหนีมาจากทุ่งหญ้าวันนั้นแน่เลย
Yes.
เฮ้ยเปาอันนี้ พอเจอไซเรนเฮดได้มาดูดิ
Huh?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไซเรนเฮดลูกตา
Huh?
โอ้ระวังตกลงไปนะนี่ให้แม่ดู ตัวใหญ่ไหมโอ้ยพอจะตกพอจะตก นี่ให้แม่ดูก่อนนี่ไซเรนเฮดตัวใหญ่มาก โอ้ยปีศาจยักษ์
Wow.
โอ้ โหตัวใหญ่มากเลยอะ ไปไปไป
Yes.
ดูซิว่าเราจะได้อีกไหมเนี่ย
Huh?
ไป ไปเดี๋ยวตามมา เขาจะตามปาไม่ต้อง รองเท้าขาดไปแล้วอะ เนี่ยดูดิ รองเท้าพ่อขาดไปแล้วอะ
Oh no!
เออ ไปโอ๊ย รองเท้าขาดไง ค่อยๆค่อยๆ ตึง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  โอ้ยระวังระวัง ระวังไป ดูซิว่าคุณตาได้ปลาไหมนี่นี่นี่ปลามาดูทางนี้ เฮ้ยปลาปลานี่นี่นี่ นี่คุณแม่ แมลงปอ
Wow.
ว้าว แต่ที่นี่แบบมีแมลงปอเยอะมาก
Yes.
หา ไม่ได้นะครับต้องตามเจ้าเปาเฮ้ยเปาดูตรงเนี้ย น้ำมันล้นลงมาเลยเนี่ย
Huh?
ดูดิ <laughs> โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ย่องอะไรแล้วเดี๋ยวตกป่อมลงไปตรงนู้นอ่ะ
Yes.
เฮ้ยเปล่านี่นี่นี่ ตรงนี้น้ำมันพุดๆขึ้นมา นี่มันมีรูแน่ๆเลยตรงนี้ เนี่ยจริงๆด้วยดูดิ <laughs> แล้วเปาลงไปเล่นน้ำทำไม เฮ้ยเปา ที่น้ำพุดอะมีตัวอะไรเนี่ย ดูดิ เนี่ย <laughs> ไซเรนเฮดมันมาได้ไงเนี่ยดูดิมันอยู่ในน้ำพุดๆเลยโอ้โห นี่แม่ดูมีไซเรนเฮดด้วย เปียกทั้งตัว เฮ้ยเปา เพราะว่าพ่อเจอเต่ามาดู คุณแม่มาดูเร็ว นี่นี่เปาพอเจอเต่า นี่นี่นี่แต่ว่ามันน่าจะตายแล้วอ่ะเนี่ยดูดิ โอ้ โอ้ยน้องเต่าตายไปแล้ว เฮ้ยเปาเพราะว่าอันนี้มันต้องได้ปลาแน่เลยเอาเปาสาวขึ้นมาเร็ว เร็ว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  เพราะว่ามันเหมือนจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยแดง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  แม่ดูได้อะไรมา ได้ไซเรนเฮดมาด้วย ไซเรนเฮดอยู่กับไส้เดือนเลยอ่ะ เออไม่ได้ปลาแต่ว่าเราได้ไซเรนเฮดมา โอ้แสดงว่ามันหนีมาจากทุ่งหญ้าวันนั้นแน่เลย
Yes.
เอาไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าที่เราปักปลาไว้จะได้ปลาไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆดิ เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเจอไซเรนเฮดอีกแน่เลย เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Yes.
ดึงมาเลยดึงมาเร็ว หุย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  ได้ไซเรนเฮดสองตัวแล้ว นี่ โอ้ยนี่ให้คุณแม่ดู นี่ ตกปลาได้ไซเรนเฮดสองตัวเลย โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาขาเปื้อนมากครับ จริงๆไม่ได้เปื้อนแค่ขาแล้วเปื้อนทั้งตัว วันนี้เพราะว่าจะได้แน่ๆเลย สาวขึ้นมาสาวขึ้นมา ได้อะไรเยอะได้อะไรเยอะนี่คุณแม่ โอ้ ไซเรนเฮดอยู่คู่กันเลยหมุนติ้วๆเลย
ถ้ายังมีอีกไหม
ไม่รู้ดิต้องไปดูดิ
Okay.
พอได้ยินเสียงตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่ทางนู้นอะ ไหนอะไหนอะ แก เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
Yes.
อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนอะดูดูแถวแถวนี้นะเพราะว่า ตุ๊กแกเฮ้ย อยู่ไหนอะ เจอแล้วอุ้ยดูดิเนี่ยเราเจอตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ยตุ๊กแกเพื่อนรัก ตอนนี้เจ้าเปาก็นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งกับคุณพ่อนะครับ
Okay.
ปลามันจะมากินของเราไหม ดูดิลองลองเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาสาวขึ้นมามีไหมมีไหม มีไหมเฮ้ยติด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  เฮ้ยทำไมมันดึงอะ อ้าว <laughs> ได้ต้นหญ้า นี่ไงมีแต่ต้นหญ้ากับไส้ ใช่มีแต่ต้นหญ้ากับไส้เดือนเลย
Yes.
เส้นนี้เส้นนี้ สาวขึ้นมาครับ ดูว่าเจ้าเปาจะได้ปลาหรือเปล่า ได้หรือไม่ได้ ได้เปานี่ไง ว้าย ใช่เราได้ปลาหมอหนึ่งตัว ว้าว
Wow.
โอ้ยหมุนติ้วเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะได้เอาปลาหมอนี้ไปทำอะไรกินครับเจ้าเปาครับ ไปทำแกงส้มเลยเหรอโอ้โหโดนเช็ดเสื้ออีกแล้วโอ้ย โอเค จับได้เปาระวังมันทิ่มนะ
Okay.
ปลาหมอมันทิ่มได้ครับ บอกเพื่อนๆก่อนดูว่าเนี่ยเราตกได้อะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย ดูเนี่ยให้เพื่อนๆดู นี่คุณแม่ดู เราได้ไซเรนเฮดมาเต็มเลยเนี่ย เนี่ย แล้วก็ได้ตุ๊กแกมาอีกตัวหนึ่ง
Wow.
แล้วก็ได้ไซเรนเฮดตัวใหญ่นี่อีกหนึ่งตัว ดูดิ เราได้เยอะไหม เย้
กดได้กดแชร์ให้ยองเปิดช่วยยองก็ออนด้วยครับ
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตกปลากันใหม่ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วว้ายมือเปื้อน
ผมจะมาอยู่นะ
โอเควันนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะพามาดูน้ำท่วมครับ น้ำท่วมที่บ้านใครอะเปา บ้านอากาศ
Yes.
นี่ท่วมตรงนี้ตรงนี้มันเคยเป็นล้าวอะไรเนี่ย เราเป็ดเหรอแล้วเป็ดหายไปไหนอะ
Okay.
ไหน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 
เนี่ยใจ
โอ้โหเป็ดอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวพอสูงไปดูดิ
Okay.
โอ้ยไหน โอ้ยอยู่ตรงนู้นหมดเลย โอ้ย เป็ดมันจะมีที่นอนไหมเนี่ย โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไร ดูปลาไหนปลาที่ช้อนปลาปลาไปไหนอะ ไปเอาที่ช้อนปลามาก่อนไหม
Okay.
โอเคไปไปเอาที่ช้อนปลามาก่อน
เอา คนครับ
<laughs> แล้วเป็นไงเจ้าเปาเป็นไง
เอาว่าที่เหนียวอ่ะ
<laughs> ดูขาเจ้าเปาดิขึ้นได้ไหมไหนยกให้เพื่อนๆดูดิ โอ้ยเละมากเลยเนี่ย เอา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 ขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว <laughs> เจ้าเปาขึ้นไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆเจ้าเปาขึ้นไม่ได้แล้วครับตอนนี้เจ้าเปาติดครับ ช่วยด้วย เอ้ยช่วยด้วยช่วยเจ้าเปาด้วยออกไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคมาพอช่วยดึง เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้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  โอเคได้ขาแล้วเอาค่อยๆมาโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยลุกขึ้นมาพี่มันดูดอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ในที่สุดเจ้าเปาก็ขึ้นมาได้ครับ ดูสภาพรองเท้าเจ้าเปา
ตายแล้วครับ ครับ
มาเหรอที่เราไปเจอ
แล้วเนี่ยมันมันดำปื้อแล้วครับ ใช่เดี๋ยวเนี่ยคือเพื่อนๆดำปื้อเลยเนี่ยเห็นไหมปลาตายหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ชายเย็นชายเย็น มันคือไหน
มาดูดิ โอ้ย
นะคะมีไหม
ได้ยินเสียงมันกระโดดลง
หายไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณเดี๋ยวอันนี้มันที่ช้อนปลาหรือว่าที่ช้อนไซเรนเฮดกันแน่ ดูดูดูดิมันยิ้มแป้นแล้วตรงเนี้ย
Yes.
มามามาขึ้นมา โอ้ยเปียกพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันต้องเปียกพอแน่ๆเลยพ่อจับมันขึ้นมาดีกว่า พ่อเห็นตัวอะไรมันกระโดดลงไปตรงนู้นเดี๋ยวนู่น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  นั่นน่ะเห็นไหมแดงๆอ่ะ
Okay.
ไซเอนไทเอส หัวยุว่าหัวใจพ่อเจอตรงไหน
เออปลามันมาจากตรงไหนอะไซเรนเฮดไม่เห็นเลยอะ
เขาว่ามันแกะมันอยู่ในดิน
เออมันแอบมันมุดดินขึ้นมาหรือเปล่า โอ้นี่ไงอีกหนึ่งตัว
เขามือเปื้อน
ไปล้างเดี๋ยวค่อยไปล้างเดี๋ยว
เจอนะเขาหายไปไหนตัวเนี่ย
โอ้นั่นน่ะดิ ลองลองดูไปทั่วๆดิ
นี่
ไซเรนเฮดอะไรลูก ลงมาในน้ำเลยเหรอ
Huh?
กลับมากลับมากลับมาพ่อ
Okay.
เดินเดิน
อ๋อมันเดินลงน้ำมาเลย ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ คลิปเป่าติด นั่นมันคือไซเรนเฮดอะไร
สันเทสมาอี
ไม่ใช่เหรอไหนพ่อ
ยังน้ำ เป็นนะ
เปียกไหมเปียกไหม อ๋อโอเคครับตอนนี้ เราได้มาอีกหนึ่งตัวครับยาฮูไซเรนเฮดหดหูเราไป เล่นน้ำท่วมมานะครับเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดมือก่อนนะครับ
Yes.
เดี๋ยวล้างสบู่ด้วยเจ้าปลาเอาไซเรนเฮดไปล้างด้วย
ช่วยช่วย
โอ้ไซเรนเฮดจมน้ำลงไปแล้ว
เป็นตัวนี้เลย
ไหนไหนมีตัวอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆดิ
หัวอือ
ในหัวอื่นในหัวอื่น อันนี้หัวชักโครกหรือเปล่า
ไปสักครู่เป็นเทสหัวหัวแล้วก็ซันเทสยอดไฟแล้วก็ซันเทสหัวอือแล้วซันเทสธรรมดาแล้วซันเทสปลาแดง
แล้ว โอ้โห เยอะเลยโอ้โห กองเต็มเลยไซเรนเฮด บอกเพื่อนว่า
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องว่าใจยี่ช่องเก้าบาทด้วยครับบ๊ายบาย
ลอง
สวัสดีครับเราจะมารีวิวเสื้อกลางคืน
เสื้อกลางคืนอะไรผีเสื้อกลางคืนอันนี้นี่นี่พอเจอพอเจอมาแม่ไปเจอมาเป็นผีเสื้อกลางคืนเดี๋ยวเราจะเอาผีเสื้อกลางคืนตัวนี้ไปปล่อยโอเคไหม
ใช่
เดี๋ยวเราแกะออกมาดูเนาะเราจะไม่ทำร้ายมันนะครับ
Okay. Yes.
นี่มาดู เห็นไหมผีเสื้อกลางคืน โอ้ยตัวตัวมันสวยมากอะ
Okay.
มันเหมือนหน้าคนด้วยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพ่อซูมให้ดูนะเพื่อนๆดูดิ มันเหมือนหน้าคนเลยอะเจ้าเปา
มันดุยายไหม
อุ้ย อันนี้ไม่ดุร้ายหรอกมันเป็นผีเสื้อกลางคืนเราไม่จับหรอกลูกเดี๋ยวเพื่อมันคันได้ เราจะให้มันกลับบ้านไปเนาะโอเคไหม
Okay.
เดี๋ยวให้เปาเอากังหันมา เป่าให้ผีเสื้อกลางคืนเย็นๆสบายเลยนะโอเคครับตอนนี้เจ้าเปาเอามาแล้วครับ กังหันสายลุงปัน ว้าวเย็นสบายไหมล่ะ เปาว่าผีเสื้อกลางคืนมันจะเย็นสบายไหม
ใช่
<laughs> เราทำร้ายผีเสื้อได้ไหมครับเจ้าเปา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะอันนี้เปาเอามาปั่นๆแต่ว่ามันไม่มีลมมันสวยงามเฉยๆเดี๋ยวเราปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคเนาะมันจะได้กลับไปหาแม่โอเคไหมครับ
เกลเอล
เราไปสำรวจอีกไหมว่า ในไร่ของคุณตาเนี่ยจะมีตัวอะไรอีก โอเคไหม
โอเค
ไปดูพานำไปเลย พาเพื่อนๆไปดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้างในสวนของคุณตา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีต้นอะไรบ้างครับเจ้าเปาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปา พอเจอนี่มันต้นอะไรเนี่ย ลูกมันสีชมพูเลยเนี่ย
เป็นเป็นมะเขือเทศ
ลาเฮ้ยจริงๆด้วย สีชมพูมากเลยเนี่ย เอาไปดูต้นอื่นกันบ้าง เฮ้ยแล้วเนี่ย
อันนี้คือพริกไง
โอ้ลา
เป็นเป็น
อันนี้เปากินได้ไหมพริกเนี่ย
มันเผ็ดได้
โอ้มันเผ็ดเหรอโอ
อัน้นี้คือหนวดเห็นไหมเพื่อนเพื่อนหนวดนั่นน่ะ
นวดอะไรอะลูก
อยากให้ดู
เอาไปชี้ให้ดูดิ
ตรงเนี้ย
โอเคนั่นมันคือหนวดของอะไรครับน่าจะเป็นต้นฟักทองนะ
น่าจะ
นู่น ไซเรนเฮดอยู่ที่บ้านคุณมาดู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 มานี่มานี่
ใจเท
โอ้ยโอเค
ด้าคนใจเทด้าคนมันมากลัวมันมากลัวแล้วฟังเสียงดังมากเลย
โอเค โอเคครับอุ้ยนู่นไงไซเรนเฮดมันเต้นแล้วเอามาช่วยกันร้องเพลงไซเรนเฮดล่าคนไซเรนเฮดล่าคน
มันน่ากลัว
มันน่ากลัวส่งเสียงดังดังกังวานส่งเสียงดังดังกังวานสันล่าคนมันน่ากลัวไซเรนเฮดล่าคนไซเรนเฮดล่าคนมันน่ากลัวมันน่ากลัวส่งเสียงดังดังกังวานส่งเสียงดังดังกังวานมันล่าคนมันกินคน <laughs> โอเคเปางั้นเราจัดการมันเลยเดี๋ยวมันจะมากินคนเราเอาอันเนี้ยปล่อยพลังใส่มาเลย เฮ้ยชู หมุนใส่มาเลย ชู นโว้ย โอ้ยไซเรนเฮดตายไปแล้วเจ้าเปาเดี๋ยวเราไปสำรวจดูว่ามีของกินไหมจัดการไซเรนเฮดได้แล้วเอาไปดูครับ เจ้าเปาจะพาเพื่อนๆไปดูต้นอะไรต่อครับ อ๋อตรงนี้อันนี้เราเรียกว่าควางตุ้งนี่ไง คุณตาปลูกแบบปลอดสารพิษด้วย
ตาคือก็จะจับที่ไหนยาตาก็ยังกินยา
เอาตาฉีดยาแล้วพ่อก็ยังบอกว่า ไม่มีสารพิษอยู่เลย เอาไปดูฝั่งนู้นบ้างไปดูฝั่งนู้นบ้างดูว่ามีต้นอะไรอีกเอาไป
ตาฉีดยานี้บอก
เอาเหรอตาฉีดยาอยู่เลยเหรอ ไม่ใช่ยาตาฉีดปุ๋ยบำรุงมันหรือเปล่า
ตาฉีดยาปิดบอลลูน
เห็นไหมคุณตาฉีดปุ๋ยบำรุงมันต่างหากอ่ะอันนี้บอกเพื่อนอันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ต้นอะไร อันนี้เรียกว่าต้นชะอมมีหนามนะ
มี
ใช่มันมีหนามด้วย
ก็มีหนาม
ใช่มันมีหนามแล้วอันตรายเนาะเอาไปดูข้างในว่ามีต้นอะไรอีก
มีต้นอะไร
นี่อันนี้ต้นมันนี่ไง ใบสีม่วงๆเนี่ยมันอะหัวมันอยู่ใต้ดินโอเคไหมเดี๋ยวรอมันโตแล้วเดี๋ยวเรามาขุดกันไปไปดูต้นอื่นไปดูต้นอื่นไปดูว่าตาฉีดต้นอะไรอยู่ไปพาเพื่อนๆไป ไป
ไม่ใช่เยี่ยนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าต้นมัมเบอรี่โอ้ยคุณตาฉีดใส่เปล่าแล้วครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาเพื่อนๆไปดูต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหน อุ้ยอันนี้มะนาวนี่ไง มีลูกด้วยเห็นไหม
หนูอยากกินอ่ะ
ไม่ได้มันยังไม่สุกหรือเปล่า ไหนไหนไหนต้นฝรั่งคุณตาอยู่ไหนไหนต้นฝรั่งนี่ไง ต้นฝรั่งนี่ไง
เดี๋ยวเด็กกัน
ไหนดูที่มีลูกไหมอะไหนลูกมันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนไง
ไหน
ข้างบน
โอ้จริงด้วยเฮ้ยคุณตาห่อไปแล้วเนี่ย เออ นี่ไงที่เปาบอกอันนี้ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
ต้นเชอรี่
ต้นมัมเบอรี่เนี่ยเพราะไทยๆแต่ว่ามันยังไม่แก่เลยอะ
เฮ้ย มันยังไม่แดงเดียว
โอ้มันยังไม่แดงเลยเรายังกินไม่ได้ และนี่ก็เป็นต้นตะไคร้ครับเพื่อนๆเนี่ยกอตะไคร้ คุณตามีต้นทุเรียนด้วยอะมาดูว่า มามามาตามมาตามมา ต้นทุเรียนคุณตาอยู่นี่ นี่ไง นี่ ต้นทุเรียนแต่ว่ามันยังต้นเล็กอยู่
ยังไม่มีลูกเลย
อ้าวยังไม่มีลูกเลยอ่ะ
แย่ไปดูอื่น
โอเคหมดแล้วมั้ง
ยัง
มีต้นอะไรอีกอะ อ๋อนี่ไงนี่ไง อันนี้เราเรียกว่าต้นดอกแค
อันนี้คือต้นอะไรคะ
ไหนไหนไหนครับอันนี้เรียกว่าต้นมะเขือครับนี่ครับต้นมะเขือครับ มีต้นอะไรอีกไป
เดี๋ยวเอาให้ดู
ไหนอะ
อันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนี้มันต้นหญ้าแล้ว
เนี่ยดู
เอ้ยเดี๋ยวมันทิ่มเดี๋ยวมันติดตัวเดี๋ยวมันติดตัวอ้าวนั่นไงหญ้าติดตัวเปาไปแล้ว <laughs> เอ้าติดเสื้อด้วยนั่นน่ะ เหนียวนึบเลยคนนี้ เป็นไงครับวันนี้พาสำรวจไร่คุณตาแล้วสนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอเคฝากเพื่อนๆว่าอย่าลืม
ได้กดแชร์ช่องพอใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้ว